วันนี้ จะมา ต้มปลาบึกนะครับ ต้มยำปลาบึกนะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีให้ปลาบึกมานิดนึงนะครับ นี่ฮะ เนื้อปลาบึกนะครับ นี่ฮะเครื่องเราเตรียมไว้แล้วครับนี่ครับ ตะไคร้ ข่า หอมแดง กระเทียมใบมะกรูดนะครับ ทีนี้เราจะเอาเครื่องไปก่อนนะฮะใส่ลงไปในหม้อนะฮะ นี่ฮะ หม้อเดือดแล้วนะครับนี่ครับนี่ฮะ
หอมมือน้ำหอมหอมหุ้ย
เดือดแล้วนะครับ ใส่ข่า
ผู้บ่าวน้อยเนี่ย
ตะไคร้
กินคือน้ำหอมแต่ว่าต้มปลาเออมันกินได้บอกว่าลืมเบิ่งลืมซิมอ้วหามเลย
อะไรวะ กินคือน้ำหอมแต่ว่าต้มปลา
อยู่บ้านเราใส่น้ำปลาใส่น้ำหอมทิพรสเด้
อืม ใช่
กินเหมือนน้ำหอมเลยต้ม
ใส่กระเทียม
โอ้
หอมแดง นะครับ
มะนาวเอามะขาม
มะขาม
เอาบ่ใส่บักขามมันสิส้มสิต้มปลาหรือส้ม
ใบมะกรูด นะครับ นี่ฮะโอเคเรียบร้อยแล้วน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่ปลาลงไปนะครับหยิบทีละชิ้นนะครับ นี่นะครับเนื้อปลาบึกนะครับ ผู้มีอุปการะคุณ ส่งเสริมอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ไม่น้อยนะครับเนี่ย รอน้ำเดือดสักพักนะครับ แล้วก็จะมี คราบของโปรตีน หรือบางคนเรียกขี้ตมปวกเนี่ยฮะ <laughs> ขี้ตมปวกรู้จักไหมครับ อืมเนี่ยแล้วก็ตักออกนะครับ ไม่ให้มันคาวแล้วก็เพื่อความสวยงามเพื่อน้ำมันใสด้วยนะครับ นี่ฮะ บางคนก็บอกว่า ถ้าไม่อยากให้มันเป็นฟองอย่างนี้เยอะๆเนี่ย พวกปลาพวกเนื้อหรือพวกอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำเนี่ย ให้เอาไปลวกน้ำสักหน่อย นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำน้ำมะขามต่อ แล้วก็มาทำน้ำมะขามเปียกนะครับเผื่อใครต้องการรสเปรี้ยวนะครับ ไม่มีมะนาวไม่มีมะเขือเทศก็ใช้มะขามเปียกแทนนะฮะโดยที่ผมใช้น้ำต้มของเขาเองนั่นแหละมาละลายแล้วก็มาบี้บี้บี้ดู พักไว้ก่อน นะฮะ อืม เดี๋ยวผมใส่พริกเลยก็ได้ <coughs> เราก็ใส่พริกไปแล้วนะครับ ใส่พริกไปแล้วพริกโขลกให้มันแตกหน่อย ไม่ได้คั่วพริกครับถ้าคั่วพริกจะหอมกว่านี้ ทีนี้เราก็จะเริ่มปรุงนะฮะปรุงเท่าที่มีก่อน นะฮะนี่น้ำมะขามเปียกที่เตรียมไว้นะครับ ผมเป็นคนที่ไม่กินเปรี้ยวมากเท่าไหร่นะฮะ ก็เลยใส่ลองนิดหน่อย เดี๋ยวพอมัน เย็นเราก็ปรุงอีกทีนะฮะ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลานะครับน้ำปลา น้ำปลา โอ้ลืมไปครับว่าใส่เกลือไปแล้วจะเค็มหรือเปล่า แล้วก็ ขาดไม่ได้ครับรสดีหรือผงชูรสนะครับใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับ โอเค นะฮะ เพิ่งหัดทำนะครับทำไม่ค่อยเป็นนะครับนี่ถามที่ปรึกษาตลอดนะครับที่ปรึกษานั่งอยู่เนี่ย พี่เก่งพี่เก่ง เนี่ย ทีนี้ก็จะชิมดูนะครับ อืม นะครับ ได้หรือยังนะครับ อืม อืมโอเค เสร็จแล้วนะครับสำหรับ ต้มยำปลาบึกนะครับหน้าตาคนทำกับหน้าตาต้มยำปลาบึก นะฮะ ก็พอจะกินได้อยู่นะครับ ขอบคุณครับ